ก็สวัสดีเช้าวันสุดท้ายของการเดินทางอะนะ ก็จริงๆคลิปนี้เราไม่ได้ตัดนานแล้วว่ะ น่าจะเป็นปีแล้วมั้ง จำความรู้สึกนั้นไม่ค่อยได้แล้วว่ะ ยังไงก็จะพยายามเล่าให้ได้ละกันในคลิปนี้ เพื่อจะได้จดจำมันไว้
สี่ตอนเช้านะ
โอ้ย เต เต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 
สวัสดีตอนเช้า เฮ้ย ฝนตกนะ
ก็หนาว
นอนสบายๆนะ
คืนป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่นะ
เออ นอนสบายจัดเลยอะ
กำลัง สบายจริง กำลังดีนะวันนี้
เออ อากาศเย็นๆ
เนี่ย อีกคืนไหม
หืม
อากาศดีอ่ะ
ไปกินกาแฟ
ต้มยัง
ต้มอยู่
เออ
ก็หลังจากที่ เราตื่นขึ้นมานะ ก็ จริงๆก็ไม่ได้ตื่นเองหรอกนะ ก็มีน้องสิรินี่แหละ จริงๆคนหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ก็นานมาแล้วที่เราไม่ได้เจอกัน เพราะว่าน้องเขาไป เรียนที่อเมริกานะ ก็ ไม่รู้มันตื่นมาทำอะไร แต่เราจำได้คร่าวๆมันน่าจะอยากกินกาแฟแหละมั้ง เพราะว่าทริปนั้นเราพกหม้อกาแฟไปด้วยไว้แล้วก็ต้มทุกวันเลย ก็ตื่นขึ้นมา จริงๆบรรยากาศที่นี่แม่งโคตรดีเลยว่ะ เย็นสบาย ยังไงก็ เราจะกลับไปอีกครั้งละกัน
เด็กๆฉันไม่ตื่นเช้า
จริง ตอนเด็กๆก็ตื่นเช้า
ต้องไปทั้งโรงเรียน เดี๋ยวดูการ์ตูน ตื่นเช้าตลอด
เจ็ดโมงครึ่งตื่นแล้วนะ
อืมอืมจากจากจากหกโมงนี้ต้องได้ดูนะ
อืม หกโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งนี่เอาแล้ว ตื่นแล้ว
หกโมงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยอย่างสายคือเจ็ดโมงครึ่ง ทำไมต่อมาไม่เอาเลย
มันฝืนใจหรือเปล่า
สิบเอ็ดโมงนี่เริ่มต้น
สตาร์ท ผมผมสตาร์ทสิบโมง
เออใช่ปกติจะประมาณสิบโมง แต่ถ้าเข้าเริ่มเข้าบ่ายสี่วันติดก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ สิบโมงตื่นมากว่าจะบ่ายครึ่งมันนานก็จะสิบเอ็ดโมง เที่ยง เที่ยงครึ่งค่อยตื่น
สิริใส่เยอะไป ใส่ใต้วาล์วเห็นวาล์วไหม
ไหน เนี่ยเหรอ
อืม
เออเห็นเห็นเนี่ย
เหลือยังอย่าให้เลย
ไม่เรือ
อืม
เออ
อ๋อก็ว่าอยู่ไม่ยิ้มเสร็จแล้ว
ตื่นมาก็เก๊กก็เก๊ก เรียกกูละสงสัยหิวกาแฟ
เดี๋ยวกาแฟ <laughs> หลังก่อนนอนไปด้วยเอาหม้อไว้ให้มัน ตื่นเช้ามาทำไว้ด้วย เดี๋ยวเอามากิน
หมุนหมุนหมุนแน่นๆหมุนแน่นหมุนแน่นเดี๋ยวฟู่หมุนแน่น
เมื่อกี้อะ ทำแล้ว แล้วอันเนี้ยไม่เห็นไงว่าวิธีการยังไงอ้าวทำไมตั้งแล้วมันเอียนวะ
จุดเตาแก๊สอ๋อตั้งแก๊สไม่เป็นอีก
มันไม่ใช่
ๆเดือดร้อนอีก
อันเนี้ยเป็นแล้วไงแต่อันนั้นไม่ใช่
ถ่ายรูปเป็นทำกาแฟไว้ให้กินด้วย
เอาไฟ
ติดแล้ว
ติดแล้วใช่ปะ
เอามือจับดูสิ ติดไหม
มืออังๆเลยอะ
เออไม่เป็นไร
อืมติดแล้วเนี่ยมีไฟอยู่
เปิดเปิดแรงๆเปิดแรงๆเลย
เอามือแหย่เข้าไป ถ้าขนมือไหม้ก็แสดงว่าติดแล้ว
มันกูเมื่อคืนอะ
อืม เอ้ย นี่ไง เมื่อก่อน เคลื่อนกาแฟไม่เคยทำเป็นแบบเนี้ย จำได้ขนตาลอามอามไปหาเครื่องกาแฟดิ อามบอกอืม
อ่ะบอกกูจะนอน
เนอ อามอามอันนี้มันใช้ยังไงนะ ภาระชัดๆ
น้ำไหลน้ำไหล น้ำไหลใสเย็น ไม่ใช่น้ำไหล
น้ำใส
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา <laughs> หมวดชิบหายเลย น้ำน้ำหยะน้ำไหลน้ำใสไหลเย็น
อ่ามีชี <laughs> ไม่ชีแล้วก็มีหน้าอะไรเนี่ย
เนี่ยหน้าอะไรหน้าขนเรียบ
อืม ปลาปักเป้าด้วยนะ
ไอ้ปลาป้าน้ำจืดอะเคยเห็น
หรอ
เออเคยเห็น
ไม่ผมไม่เคยเห็นวะ ก็ผมคนกรุงเทพเกี่ยวไหม
อาจจะ
ไปหาที่ไหน
เอาละ หลังจากที่เราเก็บเต็นท์เสร็จหมดแล้ว เราก็เริ่มออกเดินทางไปที่น้ำตกคลองน้ำไหลอะนะ เพราะว่าแผนของวันนี้คือ จะไปเที่ยวที่น้ำตกคลองน้ำไหล แล้วก็อยากเล่นน้ำอาบน้ำกันสักหน่อย เพราะว่า เอาจริงก็ไม่ได้อาบน้ำมาเมื่อคืนก็ไม่ได้อาบ เพราะว่าอากาศแม่งหนาวเว้ย ก็ไม่ผิดแหละที่ น้าต๋อมแผนไว้ทุกอย่างแล้วแหละ แต่ก็ทริปนี้แม่งพลาดทุกอย่างไปเลยเว้ย The plan is no plan ตั้งแต่ เคาะไอ้สอยมาลัยแล้วมั้ง ใช่ใช่ใช่ตั้งแต่สอยมาลัยละ เพราะว่าเราแผนที่จะลงสอยมาลัยตั้งแต่แปดโมง สุดท้ายแม่ง ลงสิบเอ็ดโมงอ่ะ ก็ทุกอย่างแม่งพลาดไปหมด ก็ไม่เป็นไร เพราะสุดท้ายแล้ว แผนนี้เราก็วางแผนกันไว้แล้วแหละว่า The plan is no plan ก็ตามนั้นแหละ ยังไงก็ไปเจอกันที่น้ำตกคลองน้ำไหล จริงๆ ถ้าเราจำไม่ผิดนะ เราว่าวันสุดท้ายของ การเดินทางเนี่ย เราว่า ใจเราอะ ไม่ได้อยู่คลองน้ำไหลเลยเว้ย เราว่าใจเราแม่งอยู่ที่บ้านแล้ววะ
นะ
ฮะ
เป็นไงผลประกอบการ ลัคกี้เจนี่วันเนี้ย
มันต้องอย่างนี้สิวะ
ของแท้ว่ะ
ไบเกอร์เฉอะแฉะ ตีนชุ่มหมดแล้วเนี่ย
อ่า กอเซโล อ่า
เละ
หุบกาหัง
เละ
คนตาล
เละ
เยี่ยนี่
เละ
ผลประกอบการเราดีว่ะ
ของแท้
โอ้เนี่ยเปียกหมดอะ สภาพ ผลประกอบการ โอ้ยจะตาย
นี่ดีนี่แค่แบบปอแปะปอแปะนะ
แล้วมาโดนดอกสุดท้ายเนี่ยมันหนักหน่อย
เออมันหนักตรงนี้เอง ตอนแรกก็ขับมากำลังชิลเลย
แล้วหนาวหนาวแบบ
บรรยากาศกำลังดีชิวๆเลย เย็นๆฝนเพิ่งตกตกใหม่ๆนะ
โอ้ย
สุดท้ายเป็นไง เละ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะนะ ไปที่ไหนแม่งฝนตกที่นั่น อย่างที่เราบอกอะ ขุนตาลฝนตก หุบกระหังน้ำป่าไหลหลาก มาที่นี่ฝนตกแม่งไปที่ไหนแม่งฝนตกทุกที่เลย จนแบบที่ทำงานอะ ให้ฉายาพวกเราว่าแบบเป็น Thunder Man คือตกตลอดเวลาไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนมันตกหมด ไปเต่าดำรู้สึกว่าแห้งปะวะก็ยังมีแฉะอยู่นะหน่อยๆแต่ก็ช่างมันเถอะสุดท้ายแล้ว เราก็มาถึงที่คลองน้ำไหลแล้วเว้ย อากาศที่นี่มันโคตรเย็นอะเย็นสบายทางดี ขับสบายสบายนิ่มๆเลยอะ ยังไงก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะเราว่า มาหน้าฝนอะไม่น่าจะสวยมากเลยเว้ย แต่ว่า ตอนนั้นเราไปหน้าร้อนมั้งหรือกุมภานี่แหละเพราะว่าคลิปนี้มันนานแล้วอะเราตัด เราไม่ได้ตัดเลยอะ สุดท้ายแล้วเราไม่คิดถึงเว้ยเราก็เลยกลับมาตัด ยังไงก็ไปเที่ยวกันเยอะๆนะเราว่าอยากให้ไปกันเยอะๆเลย ก็อย่างที่บอกช่วงก่อนที่เราบอกว่าจริงๆวันสุดท้ายเรา ไม่ได้คิดถึงที่จะไปเที่ยวคลองน้ำไหลสักเท่าไหร่นะเพราะว่า ใจเราแม่งอยู่ที่บ้านแล้วเว้ย เราแม่งคิดถึงคนที่บ้านแล้วอะ อยากกลับบ้านเร็วๆจัง แต่ก็ไม่เป็นไร เราเลือกที่เราจะออกเดินทางแล้วก็มาใช้ชีวิต แล้วก็ ดูธรรมชาติ ดูวิถีชีวิตของคนแต่ละคน ยังไงก็เสพความรู้สึกนั้นไว้มากๆแล้วก็รักษาความรู้สึกนั้นไว้ จำความรู้สึกนั้นไว้ให้นานๆ เพราะว่าเราไม่มีทางที่จะสัมผัสความรู้สึกนั้นได้อีกแล้ว
ความจำท่องเที่ยวในหนึ่งปี ทำไมกูนึกไม่ออกว่ากูเคยมา
ความจำในการเที่ยวใช่ไหม
อืม อ่ะทำไมจะได้มีคลื่นไหมเนี่ยมีไหม อ้าว
เอ ไอ เอส ไม่มี ดีเทคมีฝั่งนู้น ดีเทคไม่มี
อ้าว
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
อ้าว
เล่นกูเฉย
เนี่ยของน้ำไหล
เฮียต้องไปดูก็ต้องกลับไปดูในโทรศัพท์เครื่องเก่าปะวะว่ารูปเคยมีหรือเปล่า ไม่ เคยมาต้องเคยมา
นี่ เก่งเก่งนี่แห้งแล้วเนี่ย
แห้งแล้วเนี่ยแห้งหมดแล้ว
เนี่ย แห้งแล้วนี่
ตรงเนี้ยมันจะย้อยๆหรอกมันก็เลยไม่แห้งแล้วมันเปียกกับถุงเท้า
เออ
เดี๋ยวนี้แห้งหมดแล้ว
แห้งเลย เนี่ยกางเกงแม่งดีว่ะ ซื้อจากไหนนี่
โอ้ยดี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 อะไรสักอย่าง
เอากินไม่หมดเลย
ไปซื้อซะนะคิวไปซื้อซะนะ
แล้วมันใส่ดีจริงๆมันเอาจริงไม่ได้ขายของด้วยคือ
ซื้อซะนะ กู กูไม่ได้ขายของนะเออกูไม่ได้แบบ
พูดพูดเลยเฮียใคร
hard sell ใดๆนะ
เอาไม่มีเน็ต
เอาไปแล้วเหรอ
ไงนะ นะ นะ อาตอม ไม่ได้ยินเฮีย
เอา
พอได้เล่นไหม
ไม่มันไม่มีตัวที่จุ่มตัว
แล้วเกมไม่ถอดก่อนวะ สักพักลื่นเปียก
หลังจากที่เราเล่นน้ำที่คลองน้ำไหลกันอย่างชุ่มฉ่ำและเย็นเจี๊ยบเลย น้ำแม่งเย็นเจี๊ยบเลย ก็ได้เวลาออกเดินทางจากที่คลองน้ำไหลกลับบ้านสักที กับระยะทางเกือบสี่ร้อยโล เราจำได้ว่าเราออกจากคลองน้ำไหลมาเราว่าน่าจะประมาณสักบ่ายสองมั้ง แต่ไม่เป็นไรจุดหมายปลายทางของวันนี้ยังไงก็ต้องถึงบ้าน เพราะว่าอีกวันหนึ่ง ต้องไปทำงานแล้วเว้ย ถ้าไม่ถึง ก็ต้องถึงแล้ววะ ไม่ได้ละ ก็จริงๆใจที่ขับมาตลอดทาง เราคิดถึงคนที่บ้านแล้วเว้ย อยากกลับไปกอดคนที่บ้านจัง
ถอนเกียร์อยู่
กับทริปตูดเตะ ขับระยะทาง สี่ร้อยกิโล ก็ ขับขับแวะแวะจอดจอดบ้าง หิวก็แวะ เหนื่อยก็พัก ขับมาตลอดทางจริงๆ วิวสองข้างทางช่วงนั้นก็ยังสวยอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงของ กุมภาหรือมีนามั้งต้นต้นมีนานี่แหละ ก็ยังสวยอยู่ดี เราคิดถึงทริปนั้นมากเลยว่ะ อยากกลับไปอีกครั้งหนึ่งจังเลย
แต่เราเอาลายตันไง
นี่เด กลับมาแล้ว ก่อนหน่อย
เออโอ้ย
โอ้ย อืม อืม อ้าวเราอ่ะ
ก็ตัวเหม็นอะ
มีอะไรให้กินเนี่ย
เธอเอาถ้วยนี้ไป เอาจอดจานใช่ไหม
อะไรเนี่ย
จานไหน
หน่อไม้เหรอ
ไม่กินเหรอ
อยู่ห้องเป็นไง
สบายม้วนตุ๊บ
คนเดียวเหรอ น้องไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ยังไม่กลับ นี่เรามี
นี่
ใช่
เออ
อืม อืมเรามี อะไรมาให้
นี่สายไหมใช่เหรอ
อันแรกอันที่สองคือ
อันนี้ของฝากจากสายไหม
สตรอเบอรี่สองวัน
สองวันคือ
ก็พอก็ซื้อมาแบบรอสองวันแล้วสุกไงซื้อมาตั้งแต่วันเมื่อวานวันก่อนละ
ลืมบอกว่าฉันก็ซื้อมาอยู่ในตู้เย็น
โอ้นั่นแหละ
แรงที่นี่เราซื้อมาวันนั้นอะยังอยู่ในตู้เย็นอะกินแล้วเมื่อกี้เลย
รอเนี่ย
เออ
ตลาดมูเซอร์ไงก่อนถึง เอ่ออุทยานแห่งชาติตากสิน
เอาเหมือนกันเลยอะ ก็เอาไปล้าง ก็กินได้อยู่ใส่กล่องไว้เนาะ
ต่อเออมั้ง
นี่ไงเพิ่งกินไปเมื่อกี้เลย
เหรอ
เออ
อืม นั่นแหละ
มันจะเน่าไหมถ้าใส่รวมกันอะ หรือว่าไม่ล้างก็ใส่เก็บไว้แบบนี้ก่อน
อืม เก็บไว้อย่างนี้ก่อนไม่ต้องล้างยังไม่ต้องล้าง
เดี๋ยวกินอันนี้เสร็จก็ค่อยจะกินมันมันน่าจะไม่เสียเนาะน่าจะกินได้ยี่ อันนี้อันนี้คือ สองวันสุกก็คือเพื่อที่จะมาให้เรา <laughs> ลงทุนมากเลยค่ะ
กับพี่ต๋อมไงมันสามกล่องสองร้อยอ่ะ
อ๋อพี่ต๋องก็ซื้อซื้อคนละกล่อง
อืมก็คนละกล่อง
ซิริก็ซื้อเหรอ
ไม่ ก็
กินกล่องนึง
กล่องหนึ่งสุกไงอีกกล่องหนึ่งคือรอสุก
อ๋อ อ๋อกับพี่ต๋องคนละกล่อง
อ่า
ก็เอามาเหมือนกัน <laughs> ก็เลยได้สภาพนี้นะ <laughs> โอ
อื
้
ม
ย
หนาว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 บึ้งหัวว่าไง
อืม อันนี้คือสายไหมอยุธยาใช่ไหม
อืม
ห่อใหญ่เหรอ
ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้ว ความสุขของชีวิต ก็คือการที่เราได้ใช้ชีวิตให้มีความสุข เพราะเราไม่รู้เลยเว้ย ว่าเราจะได้ตื่นมา และมีความสุขได้นานอีกนานแค่ไหน ฉะนั้นมีความสุขในทุกๆวันแค่นั้นก็พอละ